สวัสดีครับอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็มีคำถามนะครับจากช่องของช่างคอมมือหนึ่งนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ว่าถ้าผ่านแล้วนะครับ เราจะกรอกที่อยู่ได้ ที่ไหนนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ มันจะมีอยู่ในขั้นตอนที่สองนะครับ หลังที่เรา ผ่านกฎของ YouTube นะครับ มันจะอยู่ในขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการสมัคร AdSense นั่นเองนะครับ เมื่อเราเลือกว่าเราไม่มีบัญชี AdSense นะครับ เขาก็จะให้เราเข้าสู่กระบวนการการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ เราจะมีที่อยู่นะครับประเทศแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าใครผ่านแล้วก็ ไม่ยากนะครับสำหรับการ กรอกที่อยู่ในการสมัคร AdSense นะครับ มันจะอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีบัญชี AdSense นะครับ แต่เรื่องใหญ่นะครับสำหรับท่านที่ มีบัญชี AdSense อยู่แล้วนะครับ แต่ ไม่รู้ว่ามีนะครับ เนื่องจากมี ช่องหนึ่งนะครับ ทำมานานแล้วแต่ว่า ลืมว่ามีบัญชี AdSense เมื่อมาเปิดช่องใหม่ก็สมัคร AdSense ซ้ำก็เกิดปัญหาเลยนะครับในตรงนี้นะครับถ้าเรามีบัญชีบัญชี AdSense ซ้ำนะครับทาง YouTube นะครับเขาจะไม่ให้เราเปิดสร้างรายได้นะครับ เนื่องจาก ผิดกฎนั่นเองนะครับ คือต้องมี AdSense เดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลายอีเมลนะครับ เราก็สามารถเชื่อมโยงเข้าสู่ AdSense เดียวนะครับ ซึ่ง กรณีนี้นะครับเกิดกับน้องคนหนึ่งนะครับ ที่ถามเข้ามาในเพจนะครับ ว่าผมเข้าบัญชี AdSense ไม่ได้นะครับ เนื่องจาก สมัครเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่า ลืมว่ามีบัญชีอีกบัญชีหนึ่งที่เคยสมัครไป ก่อนหน้านั้นนะครับ แต่สมัครซ้ำอีกก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ใน YouTube ได้นะครับ ซึ่งก็มีข้อความแจ้งเข้ามาในขั้นตอนที่สองว่าเกิดเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เราสร้างรายได้ในช่องของคุณไม่ได้นะครับ เนื่องจากบัญชี AdSense ที่เชื่อมโยงไม่มีรายละเอียดการชำระเงินที่ระบุอยู่นะครับในตรงนี้นะครับ น้องเขาไปลบ AdSense นะครับ ในระหว่างอยู่ในระหว่างที่ทาง YouTube ตรวจสอบในขั้นตอนที่สองนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ AdSense นั้นได้นะครับ ถ้าเกิดเรา เข้าสู่ AdSense นั้นได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไป ตรง AdSense ของเรานะครับ แล้วก็ คลิกตรงที่รูปโลโก้ช่องนะครับแล้วก็ทำการเพิ่มบัญชีนะครับ ในตรงนี้พอเราเพิ่มแล้วมันก็จะมีข้อความ ขึ้นมาว่าบัญชี AdSense ของเรามีอยู่แล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องลบบัญชีใดบัญชีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ไปขอเปิดสร้างรายได้นะครับ แต่ว่าในกรณีของน้องนะครับ เกิดลบ บัญชี AdSense ก่อนนะครับ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบขณะที่ YouTube ตรวจสอบ นะครับ YouTube ก็เลยไม่เจอบัญชี AdSense นะครับ ก็ ต้องรอไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ให้ระบบของ YouTube อัปเดตแล้วค่อยเข้าไปกดตรงที่ ข้อความให้แก้ไข AdSense นะครับลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เข้าไปมันก็จะเด้งไปสู่ หน้าเดิมนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆน้องก็ทำการ ลบไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ ต้องทำการ เปิด สร้างรายได้ใหม่นะครับ ก็คือ เข้าไปสมัคร AdSense ใหม่ นั่นนั่นเองนะครับ ต้องดูอีเมลรอดูอีเมลแจ้งจากทาง YouTube ก่อนนะครับ ในตรงนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่ สมัคร AdSense ซ้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำช่อง YouTube ผ่านกฎแล้วนะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่า มี AdSense อยู่แล้วก็กดตรงคำว่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะตรวจสอบให้เรา ถ้ามีมันก็จะเชื่อมโยงไปที่บัญชี AdSense ที่มีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราทำการกดสมัครใหม่นะครับ บางที เราเคยมีช่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีบัญ AdSense อยู่แล้ว ซึ่งนานแล้วเราก็จำไม่ได้นะครับ มันอาจจะทำให้เราไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นั่นเองนะครับทางที่ดีก็ถ้าไม่แน่ใจก็กดคำว่าไม่แน่ใจก่อนนะครับ ก็ เป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังจะผ่านช่อง YouTube นะครับกำลังจะผ่านกฎ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ก็ดูดีๆนะครับในขั้นตอนที่สอง ซึ่ง ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า AdSense นะครับก็คือกระเป๋าตังที่เราจะได้รับจากทาง YouTube นั่นเองนะครับ ต้องดูดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะกรอกหรือกดอะไรนะครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถสอบถามได้นะครับ ถ้ามีเรื่องไหนที่พอช่วยได้ก็จะช่วยนะครับ ถ้า สิ่งไหนที่พอที่จะตอบได้ก็จะตอบนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ผ่านกฎ YouTube ไปด้วยกันนะครับ สำหรับเรื่องของน้องท่านนี้นะครับ ที่ถามเข้ามาในเพจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ เข้า AdSense ไม่ได้นะครับ ไม่ผ่านกฎ ขั้นตอนข้อที่สองนะครับ ก็ได้ไปสอบถามใน YouTube นะครับ แต่ว่า เขาให้ ใส่บัญชีเขาให้ถามเฉพาะในเรื่องราวของช่องของเรานะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะถามเกี่ยวกับเรื่อง ที่เป็นช่องของ ท่านอื่นได้นะครับในขณะที่ถามก็ สาย ที่สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ YouTube นะครับก็เยอะเหลือเกินนะครับไม่สามารถที่จะสอบถามได้ในช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวถ้าวันไหนมีเวลาก็จะ เข้าไปสอบถามให้ใหม่นะครับสำหรับน้องที่สอบถามเข้ามาในเพจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ทำ AdSense หรือสมัคร AdSense ซ้ำนะครับ ถ้า เกิดว่าเราไปลบบัญชีในขณะที่ทาง YouTube ตรวจสอบนะครับก็ จะมีลักษณะอย่างไรนะครับไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ